เริ่มกันที่สาวนุ่นวรนุชนะคะนางเอกซุปเปอร์สตาร์ที่กลับมาฉายแววเป็นดาวรุ่งอีกครั้ง ตั้งแต่แยกตัวเป็นอิสระและไม่ขอสังกัดค่ายใดๆกับงานละครที่ได้รับกระแสตอบรับดีมาก อีกทั้งธุรกิจร้านอาหารที่เตรียมวางแพลนขยายกิจการไปต่างประเทศอีกด้วย พร้อมกับเผยว่าหลังจากถ่ายละครเรื่องอีสาเสร็จเรียบร้อย ก็ขอพักงานยาว เพื่อเตรียมตัวจะมีน้องให้แฟนๆได้ยลโฉมหน้าสักที หลังจากที่สละโสดกับหนุ่มต๊อดมากว่า สาม ปีค่ะ มาต่อกันที่มาดามหญิงแห่งตระกูลอัศวเหมนะคะ อย่างสาวเจนนี่หลังจากพักงานละครไปช่วงหนึ่งตั้งแต่สละโสดล่าสุดก็กลับมารับงานละครอีกครั้งกับเรื่องเลือดมังกร พร้อมกับเผยว่าหลังจากถ่ายทำเรื่องนี้เสร็จจะขอพักงานละครทั้งหมดเพื่อฟิตร่างกายเตรียมเปิดอู่ปั๊มทายาทให้สามีเอ๋ชนสวัสดิ์อย่างเต็มที่นั่นเองค่ะ คู่รักนะคะของสาวแอน อลิชาและหนุ่มภูริก็ถึงคราวได้ฤกษ์ปั๊มทายาทกับเขาสักที หลังจากที่ลุยทำธุรกิจรีสอร์ทนะคะภูริปายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว งานนี้ทั้งคู่ก็เตรียมตัวเดินหน้าปั๊มทายาททันที โดยหวังจะให้ทันปีม้าปีนี้ค่ะ